กินไปอย่าบ่นขนมจีนหม้อปลาร้าโคราชเดี๋ยวจะไป MasterChef
กิน ขนมจีนหม้อปลาร้าโคราช อ๋อ จริงปะเนี่ย
จริงป่ะ
หักไหมหัก
ไม่
เอาขึ้นยังไง
สลดยัง
อุ้ย
ไม่ใส่วาง
ช่วยทำไง
ไม่ต้องไม่ได้ต้องคน
นี่ปุ๊บมันก็ เห็นไหมล่ะนี่เป็นเชฟจริงปะเนี่ย
กินไปอย่าบ่น กิน
เอาไม่ดีใจก่อนเหรอ
กูไม่เคยเปิดรายการพร้อมเลย
เอาใหม่เอาใหม่3 2 1 เย้
เย้
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการกิน
กินไปอย่าบ่น
หลังจากที่หายหน้าหายตาไปร่วมครึ่งปี
คือหายไปนานมากแต่จริงๆมีเทปถ่ายไว้แต่อีแนนไม่ลงไม่รู้เพราะอะไร
อันนั้นอะพอทำเสร็จแล้วไฟล์มีปัญหาเลยไม่ได้ลง
จริงปะ
ก็เลยทำให้กินไปอย่าบ่นหายหน้าหายตาไปเลยจากช่อง
คือเทปนั้นไฟล์หายเหรอ
ไฟล์หายไฟพังไปแล้ว
และจะบอกให้นะว่าเทปที่ทุกคนไม่ได้ดูอ่ะคือโคตรเป็นเมนู create อ่ะ
สุดๆเป็นอีสานฟิวชั่น
เป็นอีสานฟิวชั่นกับอาหารญี่ปุ่น
อุ้ย
คือต้องบอกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยมีแบบซูชิอุนางิใช่ปะทางบ้านเราก็มีซูชิที่ทำมาจากปลาดุก
โอ้โห เยวีขี้เอดมากแต่ไม่ได้ลงและก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำแล้วด้วย
โหโคตรเสียดายเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้
วันนี้เรากลับมาไทยบ้านหน่อย
คือเมนูแบบขอพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือแบบเมนูแบบอีสานแบบลาวๆเด้อค่ะเด้อเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วมาทำยังไง
คือต้องบอกว่าวันนี้เป็นเมนูทุกคนอาจจะเห็นจากหน้าปกแล้วมันคือเมนูอะไรมันคือหม้อปลาร้าโคราช
โอ้โห
ใครที่ไปโคราชเนี่ยต้องไปกินเลยหม้อปลาร้าโคราช
นี่คือครั้งแรกในชีวีฉันแล้วฉันอยากรู้มากว่าทำยังไงคือแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะส่วนผสมมันคือมันเยอะมากไปหมดเลยอะ
แล้ววันนี้จะเสิร์ฟคู่กับขนมจีนเพราะเห็นหล่อนชอบ
อุ๊ย
กินขนมจีนถูกไหม
ถูกต้อง
ซึ่งหม้อปลาร้าโคราชเนี่ยกินขนมจีนคือโคตรถูกต้อง
โอ้โหมันคล้ายๆแบบต้มแจ่วต้มอะไรอย่างเงี้ยต้มอ่อมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ขายเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเริ่มทำกันเลยดีกว่าเราไม่ต้องแนะนำตัวหรอ
มา เริ่ม หมุนเบอร์2เออว่ะลืมแนะนำตัวไม่ได้ถ่ายนานลืมอ่ะอยู่กับน้องแนนนะคะหรือว่าน้องนีค่ะ
แล้วก็อยู่กับเชฟวีกระทะรั่วคนเดิมนะคะใกล้แล้วใกล้แล้ว
แกอะไร
tie-in เดี๋ยวจะไป MasterChef
อ๋อ จริงปะเนี่ย
เฮ้ยจริงป่ะ
คือไปลงเล่นตลกๆเข้ารอบหรือเปล่าไม่รู้
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย
ไปจริงแล้วก็ไปแข่งกับคนที่เขาเก่งๆกันอะ
วีจะไป MasterChef แล้วหลังจากที่ตื้อไม้ไปอ่ะ2 ปีเต็ม
ใช่เพราะว่าทุกคนบอกว่าแบบโอ๊ยอยากให้ไปแต่ก็ไม่ได้เป็นคนทำอาหารเก่งนะแค่ทำอาหารเป็นเฉยๆหม้อปลาร้านี้อาจจะเป็นเมนูที่เอาไปเข้าแข่งขันหรือเปล่า
อุ้ย โอ้
ดีไม่รู้ดีไม่รู้ อันนี้นะคะเรียกว่าผักแอมกินคู่กับแบบอาหารที่เราจะกินอะไรเงี้ยก็จะมีผักกันจองอันนี้แล้วก็มีถั่วพู
ไปกันจอ เออ
มีกระเฉดไม่ใช่
ไม่ใช่
ชะอมนะคะแล้วก็มีผักชีลาวนี่ขาดไม่ได้นี่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็มีกระหล่ำเดี๋ยวเราเอามาซอยแล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ
ชะอม อุ้ย อ่ะ โอเคคือจะทำกันตรงนี้เลยข้างหน้านี้เลยอ่ะเริ่ม
ใช่ทำกันตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวระหว่างรอน้ำเดือดเราทำการอันนี้ก่อน ซอยอ๋อจะเอาอันนี้ก่อนเลยเหรอ
เอาไม่เอาอันนี้เราเอาไหนเอาถั่วฝักยาวหั่นไหม
เดี๋ยว
หักไหมหัก
ไม่ถั่วฝักยาวมันต้องซอยทุกอย่างซอยหมดเลย
ซอยหมดเลยเหรอ
เราจะทำการแบบเพราะเดี๋ยวทุกอย่างมันเสร็จใช่ปะเราจะทำการคลุกทุกอย่างรวมกันแล้วเดี๋ยวหล่อนกินนะ
อุ้ย อุ้ย
ฉันรับรองว่าเมนูเนี้ยวาวซ่าสำหรับแกแน่เพราะว่าแกไม่น่าจะเคยกินเมนูนี้แน่นอน
น่าสนใจ ไม่เคยฉันไม่เคยนี่คือครั้งแรกในซีวีฉันมากเลย
ซอยถั่วซอยถั่ว
เอออุ้ยเล็กๆบางๆเลย
ซอยแบบ เล็กๆเลยเล็กๆเลยเวลากินไปมันก็จะมี texture แบบความกรุบกรับกรุบกรับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเวลาแนมมันก็จะได้แบบเลิศไม่เขาเรียกอะไรถ้าใครแบบไม่ค่อยกินแบบถั่วแล้วแบบกลัวเหม็นเขียวอะไรเงี้ยก็ให้ทำการซอยแบบเนี้ยใช่มันจะได้ไม่มีกลิ่นเยอะเพราะว่า
อันนี้ได้ทำแบบนี้เล็กๆเยอะไปปะเนี่ย
เราทำการกินถั่วดิบนะคะวันนี้ฉันจะบอกให้นะว่าคนอีสานนะเขาชอบกินผักกันมาก
อ่าถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงต้องมีผักแอมผักแอมเนี่ยจำต้องมีทุกเมนู
ค่ะก็มีแฟนเป็นคนอีสานก็พูดไป
เคย มีแต่ว่าไม่มีแล้วตอนนี้โสดนะคะ
เวอร์อันไหนอัปเดตชีวิตสิไม่เจอกันนาน
คือไม่ใช่แค่พี่นัทที่ไม่เจออีแนนนะวีก็ไม่มีใครเจอเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติไม่มีรายการกินไปอาบนอ่ะวีก็ไม่เจอมันนะ
คือ ไม่มีใครเจอฉันเลย จริง
คือตามงานก็ไม่เจอเพราะว่า
ไปคนละรอบ
วี ก็ไม่ได้ไปทำงาน
อ่ะจบอัปเดตซีเป็นยังไงไหนเล่าซีช่วงนี้
ชีวิตช่วงนี้ก็ happy ดีใช้ชีวิตเรียกว่าใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตได้มีเวลาใช้ชีวิตละช่วงเนี้ยติดทำกิจกรรมมากถ้าใครแบบติดตามแบบว่า
เออ เช่น
IG วีอาจจะเห็นเลยว่าแบบช่วงนี้แบบวีชอบทำกิจกรรมแบบไปนู่นไปนี่ไปทำหาอะไรทำหากิจกรรมทำอะไรใหม่ๆ
Adventure เหรอ
Adventure
ลงเลยเหรอ
ไม่ลวกอันนี้ผักแอมค่ะคุณเจ๊
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเอาผักกั้นจองลงเลยนะคะน้องแนนอันนี้คือผักกั้นจองต้องบอกว่า
อุ้ยเหมือนไหลบัวอยู่นะ
texture จะคล้ายๆกันคือ texture มันจะคล้ายๆกันแกมันจะเคี้ยวแล้วมันจะหนุบหนับหนุบหนับต้องบอกว่าผักอันนี้หากินยากมากนะในกรุงเทพอ่ะไม่ค่อยมีใครเอามาขาย
หน้าตา เออ อ่าเราก็ใส่ลงไปเลย
อุ๊ยกดลงไปด้วยเดี๋ยวมันดำกดลงไปให้มันโดนน้ำให้หมด
อ้าวจริงเหรอ ถ้าไม่กดแล้วมันจะโดนครึ่งหนึ่งมันจะดำครึ่งเดียวเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะดำครึ่งเดียว
เอาขึ้นยังอ่ะ
สลดยัง สลดไหม
เขียวมากเลยอ่ะกลิ่นอ่ะ การจองการจอง อุ้ย
ฉันว่ากลิ่นผักมันมีเสน่ห์เนาะ มันมีความแบบ
มันรู้สึกสะใจเขียวอ่ะ
มันมีเสน่ห์อะ
มันเขียวสะใจไงเอออะ
อันนี้สำหรับเซตผักดิบนะคะที่อยู่ในนี้
มาหั่นมาโซะโซะโซะมา
3ท่อนพอ3ท่อนพอ
เออ
ใส่ลง
ลวกแป๊บหนึ่งลวกแป๊บหนึ่งนะคะแต่ใครสังเกตน้องวีผอมลง
ใช่ เชื่อปะเมื่อกี้พูดที่บอกว่าช่วงนี้มีกิจกรรม adventure เพิ่มขึ้นคืออยากให้ทักนี่แหละแต่ว่าไม่มีคนทักก็เลยลืมไปได้ไม่เป็นไร
อ่ะ ไม่ผอมลงไปทำอะไรมาจะออกยาลดน้ำหนักหรือเปล่า
อันนี้พูดไม่ได้รอติดตามนะคะ
หรือว่ากินน้ำยาวิจนเป็นอย่างนี้
คือ ก็กินทุกวันอ่ะ
เออ
มันถ่ายปูดปาดอ่ะ
อุ้ยเอาดีๆ
ไม่คือช่วงเนี้ยฉันปรับวิธีการใช้ชีวิตใหม่
เป็นยังไงเนี่ยเล่าสิ
เมื่อก่อนเนี้ยฉันก็จะแบบโอ๊ยเสร็จงานมาปุ๊บฉันก็จะไม่แบบไม่ออกกำลังกายไม่ทำไม่กินคลีนแค่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำงานเหนื่อยแล้วก็อยากกินอะไรที่มันแบบว่า
อุ้ย
กินแบบให้รางวัลตัวเองแบบกินให้มันนัวๆลิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอเริ่มแบบแก่ ก็เลยรู้สึกว่าเรากินตามใจปากตัวเองมากไม่ได้เนาะเพราะว่าร่างกายเราเริ่มแบบเริ่มไม่แข็งแรงเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อย
เออ วาย อุ้ยใช้ประกันคุ้ม
เริ่มไม่สบายเริ่มแบบเริ่มได้ใช้ประกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วต้องกลับมากินคลีนบ้างนะไม่ได้กินทุกมื้อกลับมากินคลีนบ้างแล้วก็ตามใจปากบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มออกกำลังกายมากขึ้น
อุ้ย อ่า
อะไรแบบนี้อ่ะอันนี้คือผักกวางตุ้งที่เราจะมากินแอมด้วยเหมือนกันนะคะ
ตุ้ง อุ้ย
ฟึบลงไปแล้วก็กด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 
ลงมาเลย มาเปลี่ยนน้ำนิดนึงนะคะหลังจากลวกผักเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำการของจริงละ
ใช่เดี๋ยวนี้เราจะทำ เข้าสู่ขั้นตอนการทำหม้อปลาร้าของจริงเดี๋ยวในส่วนหม้อปลาร้าเนี่ยเราก็จะมี
มีอะไร
ตะไคร้
ตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนต้มยำนี่แหละ
อุ้ยหรอ
เพื่อแบบกลบความคาวของปลา
แล้วก็จอยๆหรอ
นะฮะในส่วนของข่าเราก็จะทำการหั่นบางๆไม่ต้องหั่นหนามากอย่างต้มยำเนี่ยเขาจะทำการหั่นหนาๆใช่ป่ะเนี่ยเราจะหั่นบางๆเผื่อแบบเคี้ยวได้ด้วยนิดหน่อย
อืม
ใช่จะทำกันแต่นี้ข่าแอบแก่ไปนิดนึง อาจจะเคี้ยวไม่ไหว
ค่ะแก่ค่ะอ่อนมีผลไหม
ถ้าสมมติคนที่ชอบกินข่าเขาจะใส่ข่าอ่อนเพราะว่าเวลาเคี้ยวข่าอ่อนนะมันจะแบบ มันจะฟิลแล้วมันจะแบบมีฤทธิ์ช่วยในการแบบว่าขับถ่ายระบบแบบว่าย่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
กรุบๆหรอ อื ม แกฉลาดอ่ะ
ในส่วนของใบมะกรูดก็เหมือนทำต้มยำเลยก็เอาก้านออก
วิหอมมาก เอาช่วยเด็ดเอาเยอะปะ ลงไปเลย
ยังไม่ใส่
อ้าวแล้วใส่ตอนไหน
วางนี้เห็นไหมนี่เห็นวางไว้ไหมนี่
ช่วยทำไง
ไม่ต้องใบมะกรูดเนี่ยเราจะเอาแค่กลิ่นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ยน้องจะมีความดำปีไม่น่ากินนะคะคุณเจ๊
ดำ แต่ฉันชอบกลิ่นมันไง
คือชอบกลิ่นได้เดี๋ยวใส่ให้ทีหลังนะคะแต่ว่าพอเดี๋ยวเหม็นเขียวเกินตะไคร้เนี่ยเราจะทำการตัด
โอ้โหแก่มากแก่มาก
แก่เหมือนมึงเลยอะ
แก่งักเลยของแต่
เราก็ทำการตัดหัวท้ายนะคะ
โอ้โห
กูว่าตะไคร้แก่หรือว่ามีดมันไม่คมวะ
ตะไคร้แก่ค่ะ อ้าวลวงหมด ทำให้มันดีๆวิ
เฮ้ยเราก็ทำการทุบน้องหน่อยเพื่อเอากลิ่น
เว้ย
เตรียมนะ
เดี๋ยวมันกระจายโอ๊ยเห็นไหมล่ะ
ใบมะกรูด
บอกแล้วว่ากระจาย
เอานี้ดีกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาหัวมันก็ได้อะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
สับแล้ว เอ้ยทำดี เอาอันนี้ดีกว่า
ไม่น้ำปลาร้านั้นทีเด็ดเลยนะคะ
มึงมันเหมือนมันไม่ช่วยอะไรเลย
ช่วยนี่ไง
อ๋อแตกละแตกละ
แตกแล้วค่ะแล้วก็
อุ้ย
น้ำลายกระเด็น ครัวนี้ทำกินกันเองนะคะ
หอมแดงกระชายกระเตย
ใช่เดี๋ยวเราทำ
ก็คือว่าซอยทุกอย่างแล้วก็ต้มรวมกันเพื่อดับกลิ่น
หอมแดงเราทำกันแค่บุกน้องเฉย
ๆอ่ะ กดลงไปเฉยๆหรอ
ใช่แค่บุกน้องให้มันแบบแตกๆนิดหน่อยพอไม่ต้องไปหั่นน้องไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราทำการต้มน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องก็สุกแล้วมันจะช่วยเพิ่มความอะไรรู้ปะ
หวานเหรอ
วิฉลาดนี่
เอ้าหอมแดงหวาน
มันช่วยเพิ่มความหวานให้กับน้ำแกงของเรากระชายเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2 step ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่กระชายทุบไปด้วยแล้วก็เราจะใส่กระชายที่เป็นแบบกระชายซอยไปด้วยเพื่อความแบบว่าเคี้ยวมัน
รสอ่ะ
เคี้ยวมันเคี้ยวกรุบคือฉันเป็นคนชอบกินกระชายมากเลยเชื่อปะ ฉันชอบกินน้ำยาแบบน้ำยาที่ใส่กระชายเยอะๆอ่ะ
แต่กระชายหั่นยากมากตอนแม่ขายข้าวแกงนะต้องหั่นกระชายนะเข้าเล็บทุกรอบเพราะว่ามันบ้องแค่เนี้ยทุกคน แล้วต้องซอย อีคนไหนสรรหาเริ่มซอยคนแรกก่อน คือแบบว่ารู้ได้ไงว่าถ้าซอยแล้วกลิ่นจะหอมหรืออะไร
แต่มันหอมจริงนะ นี่ฉันชอบกลิ่นกระชายมาก
หอมไหมหอมจริงแต่ว่ามันลำบากคนซอยอ่ะก็ตอนนั้นบ้านโจรต้องทำข้าวกินนู่น
เราก็จะเอาก้านอันนี้มาเพื่อทำการซอยเพิ่มอีกนิดนึง
ซอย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 อันนี้เล่าต่อมีอะไร
เล่าอะไร
เล่าเรื่องเล่าราวหน่อย
ทำไมถึงจะลงมาสเตอร์เชฟนะพี่วี
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าไม่ได้เป็นคนอยากลงเอง แต่จริงๆก็ชอบดูรายการอยู่แล้วด้วยแล้วก็อยากแบบอยากทำอาหารเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแบบ ไปในรายการแล้วจะเอาตัวรอดนะเพราะว่าก็มีความกลัวอยู่เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคืออยากไปเอาประสบการณ์ด้วยอะไรด้วย
เขาจบไปแล้วนี่ซีซั่นล่าสุดอ่ะ
อะไรนะมาสเตอร์เชฟจูเนียร์ ให้กูไปลงแข่งกับเด็กหรอ
ก็ชนะเลย
แล้วถ้า
ไม่ได้แพ้เด็ก
แพ้ด้วยค่ะคือเด็กสมัยเนี้ยเขาเก่งกันมากเลยอ่ะ
พรสวรรค์พรแสวงต่างๆนานา
คือพ่อแม่เขาเลิศกันเนาะคือพ่อแม่เราก็เลิศแหละ
ไม่ละเขาจะประกาศยังเขาจะเริ่มยังจะได้ไปเชียร์ได้ไปชิม
คือตอนนี้ในเพจอ่ะยังไม่เห็นว่าประกาศ
แล้วเราถ้าเกิดเสร็จปุ๊บมึงจะได้เป็นเชฟเลยปะแบบได้ขึ้นป้ายว่าแบบว่า เชฟวิ
ก็ได้ใช้นามสกุล MasterChef ไงคะถ้าเข้ารอบ
MasterChef ว้าย
เปิดร้านอาหารเองได้เลย
คือถ้าเข้ารอบก็ได้ใช้นามสกุล
ว้าย
MasterChef
โดยที่เราไม่ต้องมีร้านอาหารตั้งแต่แรกนี่หรอ
ใช่เพราะว่าส่วนมากคนที่มารายการอ่ะเขาห้ามคนที่เป็นเชฟมืออาชีพมาสมัคร
ห้ามคนที่เป็น คือเขาจะมีหลายรายการอย่าง
ใช่
Hell's Kitchen อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นต้องเป็น
อ่า
ต้องเป็นเชฟมืออาชีพ
เชฟ ต้องเป็นเชฟมืออาชีพแต่อย่างแบบเป็น MasterChef เนี่ยเขาจะเป็นแบบ home cooking ก็คือแบบทำอาหารกินในบ้านเฉยๆไปเป็น home cooking เฉยๆอ่ะน้ำเดือดแล้วเราก็จะทำการใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
อุ้ย อุ้ย ค่ะตะไคร้ข่า
ใช่ตะไคร้ค่ะแล้วก็
กระชาย
กระชายแล้วก็หอมแดงใส่ลงไปเลยเซตแรก
หอมแดงโอเค อุ้ยดูน่ากินแล้วอะ
แล้วก็รอให้น้องกลิ่นออก
ออกแล้ว
ยัง มันต้องหอมกว่านี้ให้แบบตัวแบบ
อุ้ยออกแล้วจริงๆนะ
อโรมามันออกกว่านี้อีกนิดนึง
อุ้ยออก หอมแล้วเอาปลายังน้ำเดือดอยู่
อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าว เอายัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ปลาดุก
ได้ละ
ปลาดุกนะคะปลาดุก
ใส่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องคนนะขั้นตอนนี้คือหลายคนชอบดื้อชอบรั้นคือเอางี้นะถ้าบ้านไหนไม่มีแนนจะดีมาก
ทำไมกูไม่คนอยู่แล้ว
คือมึงชอบดื้อชอบรั้นมากเดี๋ยวมึงใส่ไปเดี๋ยวมันก็คนอุ้ยคนได้ยังคนได้ยังเหม็นคาว
คือวิธีการ
ใส่ลงไปเลย
อ้าวก็วางให้มันตามจุดไง
ไม่ต้องวางตามโจทย์ใส่ลงไปเลยจ้า
อ่ะแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะ
ไม่ต้องคน
เห็นไหมล่ะมันถ้ามันไม่วางเรียงทีละอันมันก็เป็นอย่างนี้
เขาเรียกว่าหยิบวางแต่อย่าคน
โอ้ตาย
นี่วางไปเลย
จะบ้าตายกูจะบ้าตาย
แล้วเราก็ทำการตุ๋นน้องตุ๋นปลาดุกนะคะให้สุก
อุ๊ย อุ๊ยไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคนอยากรู้
ระหว่างรอปลาสุกนะเราจะมาหั่นหน่อไม้
หรือว่าพอประกาศ MasterChef ปุ๊บแล้วก็มึงก็ไปแข่งกับแม่กูพอดี
คืออันนี้ขาดไม่ได้นะเนี่ย มาก็จะไปลง MasterChef หรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเผื่อนิสาส่งลงอันที่อ่อนๆมึงทิ้งทำไม
ทิ้งทำไม
มัน ดูไม่สวยอ่ะ
พี่วิ
กินอันนั้น
มันไม่สวย
แล้วเก็บอันแก่ๆไว้โอ้แต่จะบ้า
มัน อะไรนี้อ่อนหมดเลย
อันนั้นอ่อนสุดค่ะ
แต่รู้ไหม ไฮไลท์คืออันนั้นเลยปลายหน่อไม้อ่ะคือที่สุด
ไม่อร่อยอย่าไปกิน
อร่อยมากนี่เป็นเชฟจริงปะเนี่ย
ไม่รู้
หรือยังไงคืออะไรโอ้โหตายห่า
เออกินไปอย่าบ่นเอาจริงป้าแต่พอกูซอยรวมๆปุ๊บมึงก็ไม่รู้หรอกอันไหนอ่อนไหนแก่เคี้ยวง่ำง่ำง่ำ
ไม่มันดูออกค่ะอันนั้นมันจะกรุบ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 เลย
ถ้ามึงอยู่ข้างนอกตอนนี้แต่พอกูเสิร์ฟให้มึงกินมึงก็ไม่รู้หรอกอุ้ยอร่อยมากหน่อไม้นุ่มมากไม่รู้หรอก
ก็ถือนี่เอางี้เมนูแรกที่จะให้เชฟชิมเมนูอะไร
เชื่อปะ
เป็นเมนูแรก
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบหลังจากคิดว่าจะไปลง MasterChef ใช่ปะแล้วเป็นสิ่งที่คิดอย่างแรกเลยว่า กูจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ
อ่ะ
แบบ ที่มันแบบเป็น signature มี story เพราะว่าเวลาแบบหลายๆคนอ่ะเขาไปเขาจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นต้มเป็นแกงที่แบบแม่ทำให้กินตอนเด็กนู่นนี่เป็นสูตรคุณย่าเป็นแบบสูตรที่เรียนมาแล้วก็ไปแบบเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยคือนึกไม่ออก อะไร
กุ้งดองซีอิ๊วมึงบอกไปเลยว่าทำคลิปลงคนดูเนี่ยเป็นล้าน
แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็น signature ของฉันคือฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้
โชว์ฝีมือเหรอ
ขนาดนานถ้าสมมติมีฟองเราก็ตักฟองออกค่ะคุณเจ้ ไม่ทันใจกูเลยว่ะ ที่ช้อนฟองจะบ้า มาหลังจากปลาเริ่มสุกแล้วเราก็มานี่เลยค่ะ
น้ำปลาร้าวิเอ้ยหรือว่าเป็นมาสเตอร์เชฟมึงจะได้ออกน้ำปลาร้าวิของจริง
คืออันนี้มาแล้วนะคะ packaging แต่ว่าอันนี้เป็นตัว test
อ่ะ
ของจริงอาจจะเป็นแพ็กเกจเป็นแก้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้หรือว่าจะเป็น พลาสติกแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อันนี้เป็นตัว test เขย่าก่อน
แต่ขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกั่น
ใช อันนี้คือปลาร้าน้ำปรุงมาแล้วอันนี้คือปรุงมาแล้วเพราะฉะนั้นรสชาติแบบเข้มข้น
อ่ะ คือ อ่ะแล้วถ้าเกิดใครไม่มีปลาร้าน้ำวีก็สามารถซื้อปลาร้าทั่วไปนะแล้วก็
ทั่วไปได้เจ้าดังใน TikTok อะไรต่างๆก็ใช้ได้หมด
โซะลงไปได้เลย
โซลงไป
ต้องกะไหมประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
ประมาณ ครึ่งขวดแล้วกันเพื่อความเข้มข้น
อุ้ยกลิ่นมาแล้วอะ
อีก
คือกลิ่นมาแล้วอะ
อีกนิดนึงดีกว่า
ตอนนี้เหมือนต้มเปิกนะ หรือมันคล้ายๆต้มเปิก
อุ้ยหอมมากปลาร้า
เหมือนต้มเปิกปะ
แล้วเราทำการรอผงนัวนะคะ
หมดนี้เลยตีเป็นช้อนไม่ได้
ใส่ไปเลยใส่ได้กินได้
โซะหมดเลยโซะหมดเลยเมนูนี้ก็ง่ายนะเอาจริงแล้วใส่ใส่ใส่แล้วก็รอเดือดรอเดือด
รอเดือด
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะ
หอมมาก
กลิ่นเหมือนน้ำยาป่าแล้วอะ ขนมจีนน้ำยาป่า
น้องแนนอยากกินเผ็ดไหมคะ
กินเผ็ดได้อะไรได้โซะได้
น้องแนนอยากกินเผ็ดนะคะพี่วีจะใส่เผ็ดเผ็ดเลยค่ะ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะคะอันนี้เราทำการปรุงแล้ว
เดี๋ยวมันจะเข้าตา
2 ช้อนไปเลยลด
อุ้ยเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ด
แล้วเราก็ทำการนี่ลูกโดด
เผื่อใครโดน
ใส่ลงไปอีกลูกโดด
เผื่อใครโดนเผื่อใครโดนกระชายซอยไม่ใส่หรอ
โซะลงไป เดี๋ยวสิโอ้ย อีนี่
น่าเอสมาก
อุ๊ยพี่วีลืมใส่อะไรรู้ไหมคะน้องแนนใบมะกรูดค่ะ
เห็นไหมล่ะบอกอะไรให้ใส่ไหมแต่แรก
ใส่ได้ใส่ตอนนี้ได้ใส่ตอนนี้ทันใส่ตอนนี้ทัน
โอ้โห
อุ๊ย อยากใส่อะไรอีกวะ
อุ้ยน่ากินมากเลย
หอมมาก
ตอนนี้เหมือนขนมจีนน้ำยาจริง
คนได้คนได้คนได้ละ
อุ้ย น่ากินมากวิ รู้แล้วเมนูอะไรไปมาสเตอร์เชฟ
โหดูดิแล้วเนื้อปลาเด้งเด้งปลาดุกอ่ะเอ้ยอันนี้ปลาดุกหรือปลาหมอคางดำ
เมนูเนี้ยแหละ
ดูดีๆนะ
ปลาหมอคางดำ
น้ำลายแตกอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
โซะโซะซิมหน่อย มวนยัง มวนแล้วเหรอ
โคตรลาวเลย เผ็ดเหรอ อู้
อร่อยมาก
เซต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 
เผ็ด
น้ำดื่มไหมเนี่ย
เผ็ด
เผ็ดได้มาบอกวันนี้กินเผ็ดได้
โอ้ยแสบหู
แล้วก็คนๆกดผักลงไปแล้วก็เป็นการเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นี้เลยง่ายมากนะคะสำหรับหม้อปลาร้าโคราชนะคะเท่านี้เลย
ไวมาก เอาจริงเหมือนน้ำยาป่า
เดี๋ยวเราจะทำการกินคู่กับขนมจีนอุ้ยอร่อยอยากชิมอีกอะ
เอาใส่อันนี้ลงไปดิ หอม
โรยในขนมจีน
หอม
เผื่อบางคนไม่กิน
กูชอบ
คือใบผักชีลาวเนี่ยเขามี feel แบบ
โอ๊ยแสบคอม
เขามีเสน่ห์อยู่กินอะ
นัวมากนัวมากนัวมากอ่ะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง
ไปจัดจานกันค่ะจัดจานเสร็จแล้วอุ้ยวันนี้น่าทานนะคะกินไปอย่าบ่นวันนี้ไม่ได้บ่นแน่นอนวันนี้หล่อนไม่ได้บ่นแน่นอนมา
คืออยากโซยมากอยากโซยมากเจ๊
คือโซยแอนโทเนียแน่วันนี้
ว้ายอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คือโซยแอนโทเนียแน
โอ้ยเราเอาอย่างนี้เลยเหรอ
่ เออเรากินในนี้แหละ
โอ้โห
คือเราโซยแอนโทเนียแน่วันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวนะขอตักไอ้นี่ก่อนกระชายกระชายไหนวะ
น้ำลายสอมากเจ๊
ลูกโดดต้องมี
โอ้ย อุ้ยวิเมนูนี้เหอะมาสเตอร์เชฟ ถ้าใครคิดว่าวิควรจะทำเมนูไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อวิจะได้เป็นไอเดีย
น้ำเนี่ยต้องฉ่ำๆน้ำต้องฉ่ำๆแป๊บนึง
ต่างๆโอ้ยเอาได้ยัง
อย่าเพิ่งตัก
โอ้ยอยากกินแล้วว่า
เดี๋ยวถ่าย เปิดก่อน
อยากกินแล้ว
โซะลงไปแบบนี้แล้วก็น้ำอีกหนึ่งโบ๊ะลงไปอย่างนี้นะคะอุ้ยน่ากินมากเลย
โอ้ย น่ากินมากกินไปอะบอล
กินไปอะบอ ล
สตอ
ใช้สตออย่างเดียวพอ
อุ้ย นัวมากและนี่คือเมนู
ขนมจีนหม้อปลาร้าโคราช
ขนมจีนหม้อปลาร้าโคราช ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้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 ว
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
โอ้ยงัดอย่างนี้เลยงัด
ร้อนๆเลยอ่ะร้อนเลยแกนึกออกปะ
แบบนี้โซะขึ้นมาเด้อแล้วเราก็ต้องแบบแนมผักนี้เนาะโซะหนึ่งโซะสองเราก็จิ้มผักเนี้ยไปเรื่อยๆใช่ปะ
นี่ผักกันจองผักกันจอง
อย่างนี้ในหนึ่งคำ
ผักชีลาวเนี่ยคือ the best แกไม่กินปลาเลยเหรอ
อ้าวก็จบอันนี้ได้
เอาปลาด้วยปลา อร่อยปะ ถูกต้องเนาะ
มาได้แล้วไปเถอะขอร้อง อร่อยมาก จริงตอนแรกชิมน้ำเมื่อกี้มันเผ็ดใช่ปะ แต่พอมาอยู่เขาเรียกขนมจีนอะนัวมาก
อุ้ยกินกับผักชีลาวอร่อยมาก
กูบอกแล้วให้ใส่ลงไปเนี่ยนะเยอะๆมันได้หอม
ไม่มันกินสดๆมันแอมมันหอม
อร่อยมาก
น้ำฉ่ำๆ
อร่อยมาก ของแต๊
หน่อไม้จะเป็นหน่อไม้
อร่อยมาก
อร่อย
วิเอาจริงเมนูนี้ confirm
แล้วถ้ามีคนโคราชไปแข่งอะ
ก็
เอาให้งงเลย
เรา ก็เป็นสาวโคราช
แล้วกูไม่ใช่
กับเท้าย่าโมเหมือนกัน
คือฝากตัวที่ยะโมไว้ก่อนเลยเหรอ
เออ กับเท้าย่าโมเหมือนกัน
อร่อยอ่ะ แล้วความปลาดุกความสุกแบบถูกต้อง
ไม่ให้ปลาคัง ปลาคังดำ
ปลาหมอ ปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุก
สุกปลาเลย
ปลาดุก
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
คืออะไรรู้ปะ
เนื้อปลาเด้งมาก
คือหลายบางคนแบบว่าถ้าสมมติแบบว่าอยู่ต่างประเทศแล้วอยากกินเมนูเนี้ยคือน้ำปลาร้าต่างประเทศมีอยู่แล้ว แล้วไม่หาแต่หาปลาดุกไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ปลาแซลมอนแทนอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนกัน
เฮ้ย เนื้อปลาเด้งมากพูดอีกรอบนึง
อืม
ปลาไม่มีเหม็นคาวไม่มีอะไรเลยอะอร่อยมากเลยอะ
แล้วราดไปจาน
เฮ้ยอร่อยเกินอะ เมนูวันนี้10 เต็ม 10ไม่มีบ่นของจริง
ถูกต้อง ฉันบอกแล้วว่าวันนี้หล่อนกินไปไม่ต้องบ่นได้เลย
ให้มัน หายคิดถึงการรายการกินไปอย่าบ่นของแต่เลยอะว่าแบบมันนัวมากเลยอะทุกคน นี่ปกติเราก็จะต้องแบบปิดรายการไว้ว่าโอ้โหขอ
อยากสด อยากสดน้ำขอกินก่อน
นี่เราต้องหนึ่งจานแบบนัวๆอย่างนี้เลย
เออ
แบบใส่อย่างนี้เลย
อีผักก้านจองนี้อร่อยอ่ะ
ขนม ผักก้านจองกรุบๆมาก
เอออร่อยเฉยเลยอ่ะ
นี่เราก็ใส่นี่ด้วยนี่ด้วย
เอาจริงป่ะขอสารภาพไม่เคยกินนะผักก้านจองเพิ่งกินเนี่ยอร่อยดี
ชะอม ขอน้ำบ้าง
อืม น้ำไม่เยอะ
คือต้องแบบน้ำต้องโซะลงมาหน่อยเพราะว่ามันนัวลิ้น หูกลิ่นชะอมอ่ะ ขึ้นจมูกมากนี่
อร่อยว่ะ
แบบนี้ กินเมนูนี้เสร็จห้ามเดทนะ ไหนจะสตอ ไหนจะชะอม
คือเดทได้แต่ต้องไม่ใช่ช่วงแรกๆต้องไม่ใช่ช่วงแรกที่แบบเจอกันอะ
กินเสร็จเหรอ
เออ เออไหนเล่าหน่อยเห็นช่วงนี้ออกเดทออกอะไรยังไงเล่าให้ฟังอยากเล่าไหม
โอ้ย เราได้ มีความรักนะคะ
คือออกเดทออกอะไรกับพี่อะไรนะพี่โคล่าหมีโคล่า
คือฉันชอบตั้งแบบอีโมจิให้ผู้ชายมาก
อืม
คนก่อนเป็นช้างคนนี้เป็นหมีโคล่า
ทำไมคนนี้ถึงเป็นหมีโคล่า
ก็เป็นหมีไงแต่แบบว่าถ้าเกิดเป็นพี่หมีปกติอะมันก็จะดูธรรมดาเฉยๆใช่ป่ะก็เลยเป็นหมีโคล่าและอีกอย่างหนึ่งคือ
ฉันนึกว่าเขาหน้าเหมือนหมีโคล่า
ไม่ เกิน
ก็ไม่รู้ไง
ไม่ให้เขาเรียนจบนอกจบเนิกมาจากออสเตรเลียด้วยอะไรด้วยมันมีการเชื่อมโย
อืม อ๋อมีแกะเชื่อมโยง
ง เอ
หล่อนก็มีความเป็นกันหล่อนก็มีความเป็นกระเทยเหมือนกันมีความเชื่อมโยงออสเตรเลีย
อ เราโยงไปเรื่อย
ทำไมไม่ตั้งเป็นรูปจิงโจ้
ก็เขาอ้วนไง
อ้าว จิงโจ้ไม่ถุงหน้าทองนะคะ
อ๋อ แต่เขาไม่จิงโจ้เป็นกล้ามเป็นมัดๆอย่างนี้แต่มันไม่ใช่ แต่นางไม่ใช่
แสดงว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเปลี่ยนเป็นจิงโจ้ได้ในวันหนึ่ง
อนาคตไม่แน่แต่หลายคนถามมาทำไมไม่เปิดหน้าเปิดหน้ารอสปอนเหรอไม่ได้รอไม่รอสปอนสปอนเข้าก็ไม่เปิดคือปฏิญาณตนไว้แล้วว่า
ว่า
จะเปิดหน้าแฟนเนี่ยต่อเมื่อแต่งงานกัน
เมื่อ วาย
คือถ้าคนนี้ไม่ได้แต่งอ่ะก็ยังไม่เห็นหน้า เข้าใจปะ
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าเผื่อยังไม่ใช่คนนี้ก็จะได้ยังไม่ต้องเห็นหน้า
เออ ก็คือจะแบบค่อยไปจดจำค่อยไปจำกันเลยอ่ะตอนคนนั้นคือสามีฉันเลยอ่ะเข้าใจปะ
อ่า
ฉันปฏิญาณตนไปแล้ว
เออดีเดี๋ยวฉันเอามั่งดีกว่า
คืออันไหนถ้ามันแค่แฟนอ่ะไม่ต้องไปจำเอาสามีเลยค่อยจำ
เออ
ก็เป็นแบบนั้นไป
เดี๋ยวฉันเอาบ้าง
ช่วงนี้ก็ happy
อืม
happy ดีมากนะคะ
ดูออก
ก็หายไปจากเพื่อนเลย
ใช่ไม่เจอเลย
ดูออกแค่ไหน เพื่อนผมไม่ไปเจอพี่น้องไม่ไปหา
ก็รายการไม่ถ่ายอ่ะ
ก็มีอยู่จริง
ก็เลิกถ่ายงานเลิกถ่ายอะไรไปเลยอ่ะ แต่เป็นได้ไม่เป็นไรชีวิตเรา happy ได้หลายแบบอย่าไปซีเรียส
คืออร่อยมากเลยอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ ชีวิตกู happy กับอีน้ำปลาร้านี่มาก
คืออันนี้อยากได้อะไรเพิ่มอะเนื้อสัตว์เพิ่ม คือเหมือนปลา
รู้สึกโปรตีนน้อยเหรอ
นี่ปลาอะไรนะ
ปลาดุก
ปลา
รู้สึกโปรตีนมันน้อยเหรอ
คือปลาดุกเนี่ยมันเนื้อน้อยอะเข้าใจปะไม่น่าแหละเขาถึงแพงเข้าใจปะ
อืม อืม
คือปลาดุกเนื้อน้อยอะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ อิ่มเอมใจ
Complete มากเมนูนี้ฉันแบบ happy มากวันนี้ made my day ที่สุด
หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนหลาย EP
ก็คือหายคิดถึงด้วยน้ำปลาร้านี่เอง
ที่ไม่ได้ทำกัน คือเราต้องแบบกลับมาปลาร้าเราเนี่ยแหละถึงจะแบบนัวใจของเราที่สุดนะจ๊ะ
อืม นัวใจสุดๆแล้วหิวใจ
อ่ะใครอยากให้ทำเมนูไหนอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะวันนี้กินไปบทคือไม่ได้ด่าวิเลยเพราะว่าทำถูกใจมาก
อร่อยมากแล้วก็ใครไปทำเมนูนี้ตามนะคะหรือว่าใครไปทำแล้วขายได้เป็นอาชีพจริงๆเมนูนี้เป็นอาชีพได้
เออจริง
ใครไปทำตามกี่โมง
ไม่กินกี่โมงดูกี่โมง
ใคร เออนั่นแหละที่จะพูด
คอมเมนต์บอกมาหน่อยนี่เห็นไหมไม่ได้ถ่ายรายการนานลืมไปเลยว่าเราจะต้องพูดคำว่าอะไรกันบ้าง
เออ
อะยังไงแล้วอยากให้แนนกับวิมาเจอกันบ่อยๆนะคะลงกินไปอย่าบ่นบ่อยๆก็คอมเมนต์มาเพราะว่าเยวีเขาจะได้หาคิวให้แนนนะคะและแนนก็เลิกติดผู้ชายนะคะจะได้มาเจอกัน
ใช่เราจะได้เจอกันบ้างนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่กำลังแบบไปเจอเรื่องร้ายๆมา
อ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิอ่ะ
คนละรายการคนละรายการ
พูดได้
อันนั้นอีสมารุแต่เผื่อเมนูนี้จะไปอยู่ในอีสมารุได้
อ่ะพูดได้พูดได้ยืมของพี่เอิร์กมาก่อนแป๊บนึง
ก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่กำลังไปเจอเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเจอเรื่องที่แย่มานะคะขอให้แบบ อะไรวะ
คลิปนี้
เออ แล้วเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้มียิ้มขึ้นมาได้สักนิดนึงนะคะใช่ป่าวะอะไรประมาณนี้แหละ
ไม่รู้ประมาณนี้แหละเราก๊อปเขามาเราก็ได้แค่ครึ่งเนี้ยแหละ
อืม อืม
อ่ะไงวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ